ประวัติท่านผู้หญิงศรีรัตน์จากสามัญชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร จนได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ ก่อนจะลาออกจากฐานันดรกลับมาเป็นท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2514 ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นธิดาคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คน ของนายอภิรุธและนางวันธนี สุวดี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย อนุกูลราษฎร์ จังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นมาได้ประกาศนียบัตรวิชาชีพจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ก่อนจะมาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิทยาการจัดการจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในปี 2549 และล่าสุดสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ วิชาเอก พัฒนาการครอบครัวและเด็ก ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปี พ.ศ. 2550 นอกจากนี้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครินทร์ ปริญญาครุศาสตรบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาสาธารณสุขศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วย ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และมีประสูติการพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทิพกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2548 และได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2548 ก่อนจะขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ในระหว่างดำรงฐานันดรศักดิ์ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพ 904 เป็นราชองครักษ์พิเศษ เป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ และล่าสุดเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัว กรมแพทย์ทหารบก ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน ปจ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มปช มหาวชิรมงกุฎ มวม และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 ภปร ด้วยเหตุนี้เมื่อขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้ว จึงยังคงใช้คำนำหน้านามเป็นท่านผู้หญิงตามสิทธิ์ที่มีอยู่เดิม จากการที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมจุลจอมเกล้านั่นเอง แต่ในการทำบัตรประจำตัวประชาชนจะไม่มีการใส่ชื่อคำนำหน้าท่านผู้หญิงลงในบัตรแต่อย่างใด หลังการคืนสู่ฐานันดรศักดิ์อีกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็มีการตั้งคำถามและมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการคืนฐานันดรศักดิ์ให้กับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ โดยเฉพาะความเป็นพระมารดาของพระองค์ทีควรจะได้รับความยุติธรรม เช่นเดียวกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และหลังการลาออกจากฐานันดรศักดิ์ก็ไม่เคยมีข่าวจากราชสำนักแต่อย่างใดเกี่ยวกับข่าวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ เรื่องการคืนฐานันดรศักดิ์ให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ขอให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขสมหวังและมีพลังกายพลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตต่อไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กันมาตลอดค่ะ ขอทุกท่านสุขสมหวังพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ